ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับผม ช่อง ten thousand Hours นะครับ มาต่อกับ Super Robot Wars สามสิบ นะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราได้ Combattler V มานะครับ ก็อัพโชว์ซะหน่อย ดูว่า Custom Bonus เป็นอะไรนะครับ อ๋อ <laughs> อาวุธทุกชนิดจะเป็นจะมี Barrier Buster นะครับ ก็ยิงทะลุ อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้มันไม่ ผมจำได้ว่ามีอันนี้อันหนึ่งถูกไหม แต่ว่าอันอื่นๆเรายังไม่มี โอ้ ทีนี้โหดเลยครับ ทีนี้ตัว Combattler V เนี่ยเดินค่อนข้างสั้นนะครับ แค่ move แค่ ห้า เองผมจะใส่ Mega Booster ไปนะครับ จะได้คล่องตัวขึ้นมาหน่อย แล้วก็ mission นี้จะมาขออธิบายส่วนของ Supporter นะครับ Supporter เนี่ยจะถ้าอัพยานแม่เอ่ยอะไรเอ่ยครบแล้วเนี่ย เราจะมี Supporter ได้ทั้งหมด แปด คนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้มีแค่ สี่ แต่ต่อไปจะมีเยอะมากครับ เป็นหลัก สิบ หลัก ยี่สิบ เลย ก็ Supporter เนี่ยจะมี สอง ส่วนนะครับดูข้างล่างเนี่ยอันอันแรกนี่เป็นเป็นชื่อนะครับ ไม่มีอะไร อันที่ สอง คือ on use ก็คือกดใช้นะครับ ของเจ้ายียวนเนี่ย จะเพิ่มเลือด สามพัน ให้ให้คนที่เรากดใช้นะครับ Passive ก็คือเพิ่มเอ่อ Restore ห้าร้อย เอช พี เมื่อให้ให้ยานแม่นะครับ ให้ Destriger เมื่อเข้าสู่ turn ของเรานะครับอของเจเมวี่นะครับ ก็ Active จะเป็นแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Blue Eyes ส่วน Passive อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ บวก ห้า เอ็ม เอ็กซ์ พี เอ็ม เอ็กซ์ พี ก็คือไอ้แต้มที่เอาไว้อัพยานแม่นะครับ อัพ เอ โอ เอส นะครับ บวก ห้า เอ็ม เอ็กซ์ พี ทุกๆศัตรูที่เราทำลายได้ แล้วก็จะไปคิดรวมตอนจบ mission นะครับ ยูตะก็จะให้ Blue Eye กับ Perish นะครับ Blue Eye ก็แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Perish ก็เหลืออ่าลด damage เหลือ หนึ่งในแปดนะครับ จากโดน แปดร้อย ก็เหลือ ร้อย เดียวประมาณนั้นนะครับ Passive ก็บวก ห้า Max ห้า ห้า Max Moral นะครับ ให้ให้อ่าพันธมิตร โรเพตนี่ผมชอบมากนะครับ ใช้บ่อยค่อนข้างบ่อยเลย มันจะ Active Analysis ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็ Passive คือเพิ่มแม่นให้ให้เพื่อนๆของเรานะครับ อันที่ชอบคือ On Use นี่นะครับ Analysis ก็คือเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อพอกดใช้ไปที่ศัตรูเนี่ยศัตรูตัวที่โดน analysis เนี่ยมันจะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จะลด damage ที่ยิงใส่เราลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ analysis นี่คือใช้ใส่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเห็นมองข้างล่างสุด target เนี่ยจะเป็น single enemy แต่ไอ้เจ้า Lopez เนี่ย ใส่หมู่เลยนะครับศัตรูทุกตัวมี ยี่สิบ ตัวก็ใส่ ยี่สิบ ตัวเลยนะครับเพียงแต่ว่า ตอนหนึ่ง turn นะครับพอพอถึง turn ศัตรูปุ๊บย้อนกลับมาใหม่ก็ก็หมดละอ่าอะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็ดีครับผมใช้บ่อยมาก โอเครอบนี้มาดู onboard ที่เป็น ด่านต่อสู้กันนะครับปกติจะมีแต่การคุยถูกไหมครับ อันนี้จะ บางครั้งถ้าทำเงื่อนไขเงื่อนไขอะไรล่ะ <laughs> เงื่อนไขครบนะครับ ก็จะมี onboard ของ อาจจะเป็นของหุ่นแต่ละตัวหรือว่าเป็น onboard ภาพรวมก็ได้นะครับแล้วแต่ ครั้งนี้จะเป็นของ Combattler V นะครับ เงื่อนไขในการเจอด่านนี้นะครับที่ชื่อ Hyoma's Failures เนี่ย ก็คือตัว Hyoma เนี่ยต้องมี สกอร์เกิน สามสิบ ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ Hyoma ตอนนี้สกอร์เป็น สามสิบสอง นะครับ ในเงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่สองคือก็ต้องผ่านด่านไอ้ ที่เราเพิ่งเล่นไปนะครับ Raging Wind of Battle หรือไม่ก็ Let's Combine ซึ่งมันมันต้องผ่านอยู่แล้วแหละอันนี้เออ โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองเล่นดูครับ เออผมลืมบอกอีกเงื่อนไขนะครับก็คือ เราต้องอัพ Custom Bonus ของ Combattler V ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็เราได้ไปแล้วที่เป็น Barrier Buster นะครับ ความผิดพลาดของ Hyoma ก็จะเป็น เนี่ยนะครับ Simulation นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง Simulator ที่อยู่ บนยานแม่ของเรานะครับ Quest on board ทุกอันจะเป็น Simulator หมดเลยนะครับ ท่าใหม่ที่ได้มานะครับ Grandasher
コンバトラー V が相手だ。グランライトウェーブ発射。グランダッシャー。
これでも食らえ。
โอ้โหพุ่งทั้งตัวเลย ต่อไปเป็น Grandasher แบบ แมป นะครับ ยิง แมป ระยะค่อนข้างสั้น แต่ว่าข้อดีคือเดินและยิงได้นะครับ
そこをどけってんだ。グランライトウェーブレード発射。グランダッシャー。
ดู อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะครับ จากการยิงแมปจะไม่ถึงพันนะครับ ในการฆ่าศัตรูหนึ่งตัว ทีนี้ลองมาดู การใช้ท่าปกติที่ไม่ใช่แมปนะครับ แล้วฆ่าศัตรูตัวตัวเดียวกันชนิดเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลตอนท้ายครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดออกไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นี่นะครับ สองพัน กว่ากับ สามพัน ก็รู้สึกจะหารหารสามลงไปนะครับ ประมาณนั้นคร่าวๆ นี่นะครับ หลังจากจบไอ้ Onboard ไปนะครับ ก็ได้ท่ามาสองท่าเป็น Grandasher แบบ map ที่ลองใช้ไปดูให้ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็ Grandasher แบบอัดตัวเดียวนะครับ Single Target โอเคครับ มาสู่ mission หลักของเรา Awakening นะครับการตื่นขึ้น เนื้อเรื่องนะครับ ก็เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งชื่อยูตะนะครับ ยูตะอีกแล้ว เอ่อ ก็ตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเองนะครับ แล้วก็พบว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อนเนี่ยนะครับ น้อง Rikka เนี่ย เอ่อ ก็จำไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆก็มีอะไรสักอย่างที่เรียกว่า Gridman เรียกยูตะนะครับ จากนั้นก็ไปที่เนี่ยครับอายะจังช็อป อยู่ดีๆยูตะก็เห็น อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในจอคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับ จะเรียกว่าโดนเรียกว่า junk นะครับไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แล้วก็ไอ้คนข้างใน คอมพิวเตอร์ก็จะ เรียกตัวเองว่า Gridman นะครับ หลังจากนั้นก็ไปโรงเรียนนะครับ ก็เหมือนเดิมคือจำอะไรไม่ได้ เนี่ย Utsumi เพื่อนสนิทก็จำไม่ได้นะครับหมายถึงยูตะจำเขาไม่ได้ ทีนี้อยู่ดีๆก็มี ไคจูมาบุกเมืองนะครับ งงกันไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็งงนะครับ <laughs> เนื้อเรื่องยาวมากอันนี้ผมย่อมาพอสมควรแล้วเนื้อเรื่องจริงๆนี่ผมว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับอ่านไปยาวๆเลย ก็คือยังสับสนอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้อะไรเงี้ยทั้งตัวยูตะเองทั้งตัวเพื่อนๆนะครับ หลังจากคุยกันสักพักยูตะก็ถูกดูดเข้าไปในจังนะครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไป เนี่ยรวมร่างกับ Gridman เฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย ช่วง condition ก็เหมือนเดิมนะครับ กำจัดศัตรูให้หมดแล้วก็เราห้ามตายนะครับ Gridman นะครับ คิดซะว่าเป็นอุลตร้าแมนที่แปลงร่างด้วยคอมพิวเตอร์ก็แล้วกัน เหมือนจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ มาจากบริษัทเดียวกันก็ไซส์ หนึ่ง แอล นะครับไซส์ใหญ่ แล้วก็ตอนนี้มีอาวุธแค่อย่างเดียว ครับมีลีนะครับ
今がチャンスだ。行くぞ。
โอเคเดินเฉยเลย นี่นะครับแล้วก็ยูตะก็จะบ่นว่ามันหนักร่างกายมันหนักอะไรเงี้ยดูไม่เป็นปกติ ก็จะโดนไอ้ไคจูอัดอยู่ข้างเดียวนะครับ จนกระทั่งเพื่อนๆสองคนเนี่ย ก็เหมือนหาข้อมูลแล้วก็ ค้นพบว่าจุดอ่อนไอ้ไคจูอยู่ที่ตรงคอนะครับ ก็เลยให้ ยูตะลองโจมตีไปที่จุดนั้นดู ก็ได้เป็นท่าที่สองมานะครับกริดบีม ชื่อไคจูมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> กู กิลาสเหรอ
首だ。首を狙えユータ。よし、あそこが弱点なんだな。
ที่คอเล็งไปที่คอมันยูตะ รับทราบ
Rikka と Utsumi の声が。いっけー Gridman。
แล้วก็จะเห็นว่าบ้านเมืองนี้พังหมดเลยนะครับ ไคจูทำลายราบเลย ทั้งโรงเรียนทั้ง สถานที่ต่างๆเนี่ย เละหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูสกอร์ตรงกลางนะครับ ที่เป็นเลข ห้าสิบเก้า เอ่อ ที่เคยบอกว่ามันมี S Bonus นะครับ ตรงตำแหน่ง หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ สามร้อย นะครับ อันนี้มาดูว่า หลังจากที่ ครบ หกสิบ ในฉากต่อสู้นะครับ มันจะแสดงผลเป็นยังไง เพราะก่อนหน้านี้อย่างพี่หมื่นเนี่ย มันอยู่ดีๆมันก็ร้อยกว่าไปเลย เราไม่เห็นหน้าจอนะครับ อ่า โอเคนี่นะครับ หลังจบเรื่องพวกเราก็ หลุดเข้ามาในโลกนี้พอดีนะครับ ก็ยังงงๆกันอยู่ว่าอ่ะ อยู่ที่ไหนกัน รุ่งเช้านะครับ ที่โรงเรียน ยูตะก็มาเจอกับ Utsumi นะครับ แล้วก็ งงว่า เอ้า โรงเรียนที่มันโดนทำลายไปเนี่ย ทำไมมันยัง กลับมาเป็นปกติได้ อ่า อันนี้เริ่มงงแล้ว วันแรกเนี่ย ยูตะงงคนเดียว วันที่สองเนี่ยยูตะมีเพื่อนแล้ว <laughs> เพื่อนช่วยกันงง ผมก็ยังงงอยู่นะครับ กลับมาที่จังนะครับ ทั้งสามคนก็ คิดว่าจะลอง ตั้งกลุ่ม เนี่ย Gridman Alliance ดูนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็มี ผู้ชายแปลกๆ แนะนำว่าตัวเองชื่อ Caliber นะครับ ซามูไร Caliber คือ <laughs> ประเด็นแรกคือเองเข้ามายังไงก่อนที่สามคนไม่เห็นเนี่ย <laughs> แล้วก็เนี่ยนะครับ ย้ายกันไปคุยบนสะพานลอย แล้วก็ มีเด็กชายหน้าตาคุ้นๆหนึ่งคนนะครับ ก็คือ นี่ยูตะนี่เองนะครับ ก็สรุปว่ากลุ่มของเรากับ กลุ่มของทาง Gridman ก็ได้เจอกันนะครับ ในโลกพิศวงอันหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไคจูมาบุกอีกรอบนะครับ เห็นว่าบ้านเมืองกลับเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครั้งก่อน ทีนี้เนี่ย ยูตะรวมร่างครั้งนี้เนี่ย เอ่อ ต้องใช้คำว่าเป็นปกติแล้วนะครับ ร่างกายไม่หนัก ก็คือสรุปว่าร่างนี้เป็นร่างเนี่ย True Gridman นะครับ ไอ้ร่างก่อนเนี่ยไม่ใช่ ซึ่งมันอยู่ในโลกความฝันหรืออยู่ในโลกคอมพิวเตอร์ยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แล้วก็ หลังจากกำจัดชุดแรกไปได้นะครับ ก็จะมี ไคจูประเภท ใหม่โผล่เข้ามานะครับ ซึ่ง ไอ้ Gridman เนี่ยทำอะไร ไคจูตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดือดร้อนเฮียคาลิเบอร์นะครับ เอ่อ กลายเป็นว่า พี่แกแปลงร่าง ได้
アクセスコード
เนี่ย
グリッドマンキャリバー。
Access Code Gridman Caliber กลายเป็น <laughs> กลายเป็นอาวุธให้ Gridman ใครเข้าใจเนื้อเรื่อง ของ Gridman ยังไงก็ โพสต์บอกตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ อยู่ดีๆก็ได้อาวุธขึ้นมา ก็กลายเป็นท่า Grid Caliber N นะครับ
ドライストレーガーなら耐えられます。
ครั้งนี้ Gridman ยืนติดกับยานแม่นะครับ ไอ้
防御機構は問題ありませんね。
skill Defensive ของยานแม่ก็ทำงานนะครับ ช่วยป้องกันให้เราได้ให้ Gridman
君も一緒だ、ユータ。
グリッドマンを助けて、キャリバーさん。
わかった。アクセスコードグリッドマンキャリバー。俺を使え、グリッドマン。あ、グリッドキャリバーエンド。
หลังจบเรื่องก็เช่นเคยนะครับ มิซึบะก็มาชวน กลุ่ม Gridman เข้าร่วมตี้นะครับ ก็ recruit เพิ่มอีก <laughs> ตัดมาที่ห้องอากาเนะนะครับเนี่ยอากาเนะก็คุยกับอเล็กซิส เคอริปอยู่นะฮะ ออกเสียงผิดยังไงก็บอกกันได้นะครับ เอ่อ ตอนนี้ภาพคืออากาเนะดูเป็นคนไม่ดีนะครับ แล้วก็คุยกับไอ้เจ้าอเล็กซิสเนี่ย เหมือนจะวางแผนอะไรสักอย่างอยู่นะครับ คือหน้าตาพี่แกโกงมากนะฮะดู หลังจบเรื่องก็จะได้ตั้งชื่อทีมนะครับ ก็ต้องชื่อนี้แหละครับ เหมาะสุดละ แล้วก็ได้ Utsumi กับ Rikka มาเป็น Supporter นะครับ ได้ Tesla Drive ซึ่งเป็น รางวัลจากโหมดไอ้ Super Expert นะครับ ส่วน Mission S ก็เป็นของ Gridman นะครับ รอบนี้ ได้มีการขยายขอบเขตของสนามรบ กว้างขึ้นไปเพราะพวกเขารู้ดีว่าสงครามได้แผ่ขยายปกคลุมทั่วโลกแล้ว แล้วก็นี่นะครับหลังจากนี้ความแข็งแกร่งของศัตรูจะเป็น ระดับ Super Expert แล้วนะครับ Chapter หนึ่งก็จบลงไปนะครับคลิปถัดไปก็จะเป็นการขึ้น Chapter สอง แล้วก็เดี๋ยวใน description ของคลิปนี้ผมจะลงรายละเอียดเรื่อง การได้ เอ่อ Onboard Mission นะครับตอนต้นคลิป แล้วก็จะมีรายละเอียดของการเก็บแต้มของ Akane นะครับ ที่จะมาเป็น Supporter ของเราต่อไป ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ